สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่ช่อง Note Station นะครับผม หลังจากนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ไปนะครับว่าผมคิดยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะกลับมาพูดนะครับเกี่ยวกับว่า ประเด็นหนึ่งนะครับว่ามีการนะครับเสนอขึ้นมานะเกี่ยวกับการที่เรานะครับจะหยุดเรียน1ปีเนี่ย1ปีนะครับจะเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงนะครับผมว่าถ้าเราหยุดเรียนจริงๆ1ปีเนี่ยจะรู้สึกยังไงแล้วก็ ความคิดเห็นของคนอื่นนะครับผมจะมาดูความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะครับว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกับประเด็นนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มพูดกันนะครับว่าประเด็นนี้น่าสนใจยังไงนะครับไปเริ่มกันเลยครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นบทความนะครับจาก Facebook Fanpage นะครับกรุงเทพธุรกิจนะครับโดยคุณธนชาตินุ่มนนท์นะครับผมซึ่งบทความนี้จริงๆมันก็เป็นข่าวอยู่นะครับเป็นข้อเสนอเนาะเกี่ยวกับ การที่ให้เราหยุด1ปีนะครับโดยการให้เลื่อนชั้นอัตโนมัติเนี่ย เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นอยู่หลายวันแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่มีข้อชี้ชัดข้อการันตีได้จากกระทรวงศึกษาธิการสักเท่าไหร่นะว่าไอ้ข่าวตัวนี้จะเป็นจริง นะครับมันก็เป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะนะครับ เนาะซึ่งเขาสำรวจนะครับว่าทั่วโลกเลยนะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยอาจทำให้เกิดความถดถอยของการศึกษาของนักเรียนเนี่ยลดลงนะครับประมาณ 20-50% ได้เลยซึ่งเขาก็มองว่าเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ย1ปีเลยนะมันทำให้นักเรียนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเนาะ ไม่มีประสิทธิภาพในการเรียนนะครับซึ่งมันทำให้การถดถอยของการเรียนลดลงเยอะเลยเนาะซึ่งสำหรับผมเนี่ยคิดยังไงจริงๆการเรียนออนไลน์มันก็ยังดีกว่าตรงนี้นะสำหรับผมเนาะเพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังมีได้การเรียนบ้างแต่มันก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบการเรียนออนไลน์บางคนก็พร้อมบางคนก็ไม่พร้อม บางคนที่พร้อมก็บางครั้งก็เรียนไม่รู้เรื่องอีกเพราะว่าอาจารย์ก็สอนไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องก็บางครั้งก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ถามว่ารู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องบ้างแต่บางครั้งก็ไม่รู้เรื่องเลยเพราะบางครั้งการเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องพึ่งอะไรหลายๆอย่างตรงนี้เป็นปัจจัยหลักด้วยนะครับผมเนาะถ้าเราเรียนให้รู้เรื่องเนี่ยมันก็ต้องดีทุกฝ่ายนะครับอาจารย์ก็ต้องสอนให้ดีแล้วก็ อินเทอร์เน็ตอาจารย์ก็ต้องดีอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องดีเหมือนกันเนาะแต่บางครั้งอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้สอนเลยนะสำหรับที่ตัวผมที่เจอบางครั้งเขาก็สั่งงานเลยนะครับก็คือให้งานเลยนะครับบางครั้งเขาก็ไม่ได้สอนซึ่งตรงนี้แหละมันก็ทำให้เด็กบางครั้งก็เบื่อเพราะว่ามันอยู่ดีๆก็ ให้งานเลยอะไม่ได้สอนเลยอะแต่บางครั้งก็มันก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆมันทำให้การเรียนตรงนี้ไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ซึ่ง สำหรับผมนะให้หยุด1ปีเนี่ย คิดยังไงสำหรับผมเนี่ยผมได้ไปคอมเมนต์นะครับในแฟนเพจของกรุงเทพธุรกิจนี่แหละนะครับว่า สำหรับผมผมไม่เห็นด้วยนะครับการที่จะให้เราหยุด1ปีเลยนะเพราะว่ามันเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ บางครั้งมันเสียเวลาไปเปล่าๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์สักเท่าไหร่กับตัวเราตัวนักเรียนแล้วก็ตัวคุณครูเองเพราะบางครั้งคุณครูเนี่ยก็มีงานอยู่แล้วก็จริงแต่ว่า หน้าที่หลักๆของเขาก็ต้องสอนนักเรียนจริงไหมครับ เนาะยิ่งถ้าเป็นคนที่จะจบม.6 หรือว่าคนที่จะต้องศึกษาต่อในระดับชั้นต่อไปเนี่ยมันยิ่งต้องเรียนเลย นะครับเนาะอย่างเช่นคนที่จะจบม.6 นะครับแต่ต้องต่อปริญญาตรีเขาก็ต้องได้รับการเรียนที่โอเคนิดนึงเนาะอย่างน้อยถ้าเรียนออนไลน์ก็ต้องเรียนออนไลน์แบบมีประสิทธิภาพนิดนึงไม่ใช่เรียนออนไลน์แบบ ให้งานอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้การเรียนออนไลน์ไม่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับผมแต่ก็ จริงๆมันไม่ใช่ประเด็นหลักสักเท่าไหร่นะว่าแบบจะเป็นเฉพาะไอ้ตรงสำหรับม.6 ที่เรียนจบใหม่จริงๆมันมีหลายอย่างที่เสียไปนะถ้าสมมุติถ้ามันเรียนหยุดเรียน1ปีเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยมันจะเสียหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการได้เจอเพื่อนอันนี้คือมันอาจจะเป็นข้อเล็กๆน้อยๆแต่มันก็สำคัญสำหรับหลายๆคนซึ่งสำหรับผมเองผมก็สำคัญนะการที่เราไม่ได้เจอเพื่อนหรือว่าได้เจอการเรียนในห้องอย่างเงี้ยมันก็คิดถึงเพื่อนหรือว่าคิดถึงบรรยากาศในโรงเรียนก็มีนะครับหรือว่าจะคิดถึงหลายๆอย่างหรือว่าจะชอบเรียนในห้องมากกว่าเพราะการเรียนในห้องมันได้ความรู้มากกว่าแล้วก็ได้เรียนแบบเต็มที่อะเนาะหรือว่า มันค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าเนาะผมก็เลยคิดว่ามันควรที่จะเร่งมือให้แบบสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับผมให้คนติดโควิดน้อยลงแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนออนไซต์ดีกว่าแทนที่จะหยุด1ปีนะครับผมอันนี้ก็มีคนเห็นด้วยกับผมนะว่าเห็นด้วยค่ะแก้ไขให้กลับเรียนออนไซต์ให้เร็วดีกว่าตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าจะได้ไปโรงเรียนเลยคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกๆวันตรงนี้ก็มีคนเห็นด้วยกับผมหลายๆคนนะครับผมก็มีคนกดใจอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับคนอื่นเขาก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปอย่างเช่นคุณอเล็กซานเดอร์คอนเฟิร์มอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็บอกว่าปัญหาอยู่ตรง โรงเรียนออนไลน์ทั้งเทอมแต่โรงเรียนเอกชนนะครับผมก็ยังให้มีการจ่ายค่าเทอมเท่าเดิมซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาสำหรับผู้ปกครองบางคนที่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไปทำงานทุกวันแต่ก็เอามาจ่ายเรียนแบบไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ให้กับลูกๆเขาเนี่ยบางครั้งโอเคถ้านักเรียนไปเรียนปกติเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มค่าดีนะให้นักเรียนได้ใช้แบบคุ้มค่าจริงๆแบบให้ลูกๆเนี่ยได้เงินจากที่เขาส่งเรียนไปเนี่ยได้รับความคุ้มค่านิดนึงเนาะแทนที่จะแบบได้รับความคุ้มค่าอันนี้คืออาจจะแบบรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเลยนะครับผมก็คืออันเนี้ยมันก็เป็นข้ออีกข้อนึงที่ผมคิดว่ามันก็เห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะก็คือแทนที่เราเนี่ยจะได้เรียนแบบเสียค่าเทอมลดลงเนาะแต่อันเนี้ยมันราคาเดิมนะครับราคาเดิมมันก็ถามว่าแพงไหมมันก็คงจะแพงนะสำหรับการเรียนเอกชนนะครับผมผู้ปกครองบางคนใช่ว่าจะทำงานบางคนก็ต้องออกจากงานหรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็ต้อง หยุดทำงานหรือบางครั้งโรงงานเขาอาจจะปิดตัวไปเลยก็มีนะครับผมตรงนี้ก็น่าเห็นใจ นะครับผมเนาะอันนี้ก็คือจากคุณอเล็กซานเดอร์คอนเฟิร์มเขาก็มีความคิดเห็นอย่างนี้ดูนะครับอันนี้ก็มีความคิดเห็นจากคุณสลาวุธนะครับเนาะการเอาปัญหาของเด็กบางกลุ่มมาปิดกั้นเด็กอีกกลุ่ม ถูกต้องหรือขาดทุนดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอย่ายึดติดห้องเรียนถ้าโควิดยังไม่จบภายใน2 ถึง 5 ปีจะทำอย่างไรอันนี้คือเขาก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้จากคุณกัญญนัทนะครับผมก็เขาบอกว่าท้อกับการเรียนออนไลน์อาจจริงๆแค่เรียนที่โรงเรียนปกติเขาแทบจะไม่รู้เรื่องแล้วนะครับยิ่งเวลาเรียนออนไลน์ก็ยิ่งทำให้เขาไม่รู้เรื่อง ไปอีกนะครับผมเวลาสอบก็กดดันนะครับคะแนนก็ได้น้อยนะครับผลตามมาคือเกรดลดลงเด็กบางคนก็อินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับเนาะก็ อันนี้เขาก็บอกว่าหยุดเรียนไปดีแล้วจริงๆอันนี้ก็ซึ่งอันนี้เขาก็มีความเห็นว่าควรจะหยุดเรียนนะซึ่งอันนี้ก็มีความคิดเห็นหลากหลายดีเนาะก็ ประมาณนี้นะครับความคิดเห็นจริงๆก็มีความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าก็ส่วนมากก็มีทั้งสองฝั่งทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับแต่สำหรับผมผมไม่เห็นด้วยตรงนี้นะครับผม เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะซึ่งทุกคนก็สามารถมาอ่านได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ให้ละกันเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ได้แล้วก็มาแสดงความเห็นกันได้นะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ท้ายนี้นะครับทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผม Note Station อีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็เรียนออนไลน์กันอยู่นะครับผม ทุกคนก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าจะออกไปจากบ้านนะครับก็ใส่แมสใช้แอลกอฮอล์เช่นเดิมนะครับผม social distancing นะครับผมแล้วก็ระมัดระวังให้มากกว่าเดิมจริงๆนะครับเพราะว่าโควิดช่วงนี้มันอันตรายมากๆนะคนติด 20,000 อัพแล้วนะที่ทราบล่าสุดนะครับผมระมัดระวังตัวนะครับผมถ้าโควิดหายเมื่อไหร่เราน่าจะได้ไปเที่ยวกันแล้วก็ได้ไปสนุกสนานกันอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับผมรับรองเลยนะครับแต่ว่าอีกกี่ปีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ